มีตัง มีตังเป็นนกนะมีตังไม่ใช่แมว มีตังมานอนกินนมแมวได้ไง มีตังไปนอนที่ มีตัง แกไปกินนมแมวแล้วแกไม่โดนแมวกินแกเหรอ
มีตังมานอนนี่เลย
แล้ว
มีตัง มาหาพี่โอเดี๋ยวนี้
รู้ทำ
เออแมวกับนกเนี่ย แมวชื่ออะไร
แมวชื่อกอย่ากับมั่งมี
เอามาจากไหนนะแมวเนี่ย
แมวไอ้ตัวโตเก็บมา
อือฮึ
แล้วก็มาท้อง แล้วก็เหมือนกับไปโดนรถเหยียบมา แล้วก็ลูกก็ตายคลอดมาลูกตาย เขาก็มีนมแล้วไอ้ตัวเล็กอะก็ไปดูดนมเขา เขาก็เลยเลี้ยงลูก
นกแก้วชื่อ
นกแก้วชื่อมีตัง
มาจากไหนเนี่ยที่มา
นกแก้วที่มาคือเขาให้มาเพราะว่าพ่อแม่เขาหลุดออกไป
อืม
เราก็เลยเอาไข่เนี่ยไปฟักมันก็เลยออกมา
แล้วไม่กลัวนกจะกินแมวมั้งเหรอ
กลัวสิคะกลัว <chuckles>
แล้วเลี้ยงมันอยู่ด้วยกันแบบนี้ทุกวันเลยเหรอ
อยู่ทุกวันอยู่ตั้งแต่เล็ก
ตั้งแต่เล็ก
ใช่อยู่ตั้งแต่เล็ก
ครับขอบคุณครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดเรื่องราวเด็ดๆ กับทางคมชัดลึกออนไลน์นะครับ